สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตาตา ชาแนลนะครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องไป บ้านคุณแม่ นิลุย ชาแนลนะครับ สิไปเฮ็ดหยังวะเต้ มื้อนี้สิเอา ตุ๊กตาไปฝากแม่ยุ้ยนะครับ เป็นตุ๊กตาที่ ตาตากับพี่แพรรี่นะครับ ออกเงินกันซื้อนะครับ ออกเงินกันซื้อ ให้แม่ยุ้ยนะครับ เป็น ของขวัญย้อนหลังวันวาเลนไทน์เนาะ ก็ถือว่าเป็นของขวัญย้อนหลังวันวาเลนไทน์เพราะว่าที่แรกว่าสิเอาให้แต่ดนแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ว่างนะครับ ยังไม่ว่างเพิ่งสิว่างกะ วันนี้นะครับก็เลยสิได้ เอาไปให้มื้อนี้ซื้อไว้ดนแล้วซื้อไว้แต่แต่พุ่น เป็นอาทิตย์ซื้อไว้ได้อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ กะมื้อนี้มื้อว่างเพราะว่าสิเข้าไปถ่ายคลิปกับแม่ยุ้ยไปทำคลิปไปงานทำถ่ายคลิปงานรีวิวนะครับ ก็เลยได้โอกาสเอาตุ๊กตาไปให้เลานะครับ ซื้อ ตุ๊กตา ตัว บักใหญ่หนึ่งเอาไปให้แม่ เนี่ย ตาหักบ่พี่น้อง เอาไปคุณแม่ยุ้ยนะครับเป็นตุ๊กตาที่ตาตากับพี่แพรรี่นะครับ ออกเงินกันซื้อนะครับ ให้แม่นะครับ ให้แม่ยุ้ยนะครับ กะเป็นจั่งใดเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันอยู่พุ่นนะครับ
เอาตุ๊กตาให้แม่
เอาแม่แม่ อ๋อ ก็จะบอกสั่นกันจ้ะ
เอาเธออยากเอา
อ๋อ ถ้าหลับดิมาเบิ่งหนัง
แม่ แม่ แม่ยุ้ย หลับบ่
เบิ่งหนังมันล่ม
เฮ้ย
เมื่อย
คือเขาโป่งกันเถอะเจ๊
โอ้ยคือสินอน
แต่ก็กับตานี้กันเนี่ย
ของขวัญวาเลนไทน์ย้อนหลัง
โอ้กำลังเบิ่งหนังอย่างมันเลย
โอ้ลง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 
ลงดีๆ จ้า
เอาเค้กมันน่ะ
เออแม่จะไปซื้อเค้กไปซื้อเค้กที่โน่นซื้อเค้กนะ
ตะกี้
ว่าจะกลับไปอยู่บ้าน
ให้มันเสียใจมาก
เอ้ย
ต่างหากคือฉันเนาะ
โอ้ยสีผู้บ่คือดอก
มากสีชมพู
สีเท่าๆมันสั่นมันจะคือเจ้า
ตุ๊กตาก็หอมนะ
ฉันโสด
ตัวละหนึ่ง
วันนี้จะมาถ่ายคลิปรีวิวด้วยกับแม่ยุ้ย
รีวิวรีวิว
เอา รีวิวรีวิวจะรีวิวให้นะ
เอาคือใส่สุดคือสักกะลี่ค่ะ
เป็นบ่
คือกันเนาะใส่สุดคูลด้วย
ว่า
เออเป็นแฟนกันเนาะโอ้ยเป็นครูจีนกันอีหลีเนาะครูนี้
เป็นบ้าเด้อเมียเด้อนั่นน่ะ โมโหแล้วนึงอ๋อมันกินอิหยังมาเด้อนะ
อีซินดี้เนี่ยก็ได้
เป็นเนี่ยมันก็สิเศร้าล่มได้แบบ เป็นแฟนกันสิเศร้าล่มได้เนาะ
สิบ่ลงกับบ่พูดของมันบ่
เป็นบ้าบ่ เอามื้อนี้คือเงียบแถวบ้าน
เอาคือหอมค่ะ
ฉันโต
บอแมนกินน้ำหอม
ฉันสีดำหอมฉันกอดมา
รู้จะกินหอมเยอะยุ่ใส่
นี่ดมมึง
แล้วก็สิดมอีกกูล่ะ
หอมบอ
บ่มี
โอ้ยแพรรี่ดังเน่าเรามาลูก
เดี๋ยวกัน
แฮงว่า
กินน้ำหอมตึงรอด
แฮงว่าอยากได้ดังใหม่อยู่เอา
ไม่ได้ดังไร พาไปเด้อ
<laughs> บ่แม่นหน้าใหญ่
หานยางในมือเดียว
หน้าใหญ่ล่ะ
เออ
ก็สิเต้นแล้วปีหน้าแล้ว
โอ้ย
ปีนี้ก็จะบ่เต้นแล้ว
วันจันทร์จะไปซีสะเกตไปน้ำยวน
ไปเห็น
ไปหาหมออันนี้แล้วมาก ไปงานแล้วไอ้งานทุกทีแล้ว
เอาไปหาเรา ขับรถไปเอง ข้างที่ว่ามันเป็นกระดิกอะไรได้แล้วแต่ว่าเป็นบ่ได้บ่
แต่ว่านิ้วมันกระดิกสร้างนิ้วกระดิกแค่จนสูงมันว่ากระดิก
กระดิกคอสิบ่ กระดิกคอสิบ่ได้ แล้วย่างนี้
ใส่ละแม่ย่างโซ่ดู
จะได้ว่าตะกี้
ปีนเด็ก
อาจจะเรียน
กระดิกได้แต่ นิ้วมันกระดิก
เออสองนิ้วน่ะเส้นประสาทมันเอง
อยู่นี่บ่
อีกว่าเด้อ
หัดย่างแล้วจ้าเจ้านายก็ได้ไปเรียนใหม่
เบิ่งหมอเจ็บตรวจให้มันจะหูเมื่อ
เอา
หยุด
บ่
พอจะพาให้บ่
บ่คือจังว่าอันคือจังเขาเฮ็ดดังสินะมันสิถามว่าดังเขาใช่บ่มันจะเอาหยังมาจิ้มดังเขานะ
สีสวยคือฉันเนาะ
เอา
เจ้าต้องตุ๊กตาแอมโบว่าซั่นคือเจ้า
โอ้ย
เออ
ตุ๊กตาหมีบ่คืออีดาบ่
อ่ะ
เป็นบ้าเด้อ
บอกให้ลูกนิดนึง
เออ เว้าไป
เอาก็ได้ช่อดอกไม้บ่
ใช่
แฟนอ้าย
ที่ก็ว่าให้
โอ๊ย
โอ้
ติดหลายแสดงว่าเต็มห้องนี่นี่
อ่า
แสดงว่าเต็มห้อง
เป็นบ้า
ยิกหลายโพ
อันแฟนเอาให้อันเอาให้เมื่ออยู่เวทีมาแล้วว่าซ้ำ
โอ้ เอาแต่ห้องกิ๊กบ่
อันนี้เขาว่าให้อยู่นี่
โอ้ เอาหมอจะอยู่ศรีสะเกษ
อืม
ถ้าเป็นหมอยาหมอเป่าจั่งซี้บ่
หมอจัดกระดูก
เขาก็สิบีบเอาหยังสิบ่
อ๋อ
บีบเอาบ่หรือว่ากินยาเอา
จับเส้น
อ๋อจับเสร็จ
จับสิ
ถือเส้นฟู่ฟู่แล้วค่ะนี่
ฟูแล้ว
อ๋อตายันครับแม่
ก็จากสภามาเขาก็มีความรู้สึก
ฟู่มันขึ้นนี่บ่เออ
เมื่อวาน
คันคอยจับเดี๋ยวมันสิฟู่แบบ
บ่
มันสิบ่ฟู่
มันฟูยังเหมือนเศร้าแต่ว่ามันก็ไม่ได้ฟูขาดเด้แต่หมายถึงว่า
ว่า
เศร้าเอิดแม่เอิดพอแล้ว
บ่หมายถึงว่าเขาคำนี้จังซี่เขาตีมันจังซี่เขาฮู้ว่าเขาตีตะกี้มันบ่มีความรู้สึกเลย
อ๋อที่ว่าตอนเขามาด่าเขาอย่างสิตัว
แม่นแต่ว่าเขาขมิบจังซี่เขาฮู้ว่า
แต่งหน้าไปแต่คือแต่งหน้าหวานแต่มื้อนี้
โอ๊ย
ปากชมพู่อองตองเออ
แต่งหน้าปากสีชมพูเออ
ก็สวยซุมื้อเด้อล่ะ
ขนาดนอนยังเงินมีเงินเข่าเนาะ
บ่ยอม
โอ๊ยอย่าปากหลาย
ฉันแลนหน้าแลนหลังอยู่เงินยังบ่เข่า
แม่นแล้วมึงแลนใหม่
เอา
ขายละหนึ่งตัดออกเด้อหมองนี้
เอา
ว่าตัดว่ามันเป็นคลิปยาวเลยว่าตัด
หมู่บ้านคือว่าไปหาผู้ชายแล้วเขามาส่งบ่
เมื่อไหร่
หมู่บ้านนี่
ไม่หยังก็พี่อัน
มีรถมา
ไปบ้านอี
บ่มีรถมาบ่
ไม่หยังก็
ไปบ้านอีตาบ่ไปเปิดบ่มีเด็กหน่อยอยู่ในวงบ่มีใครอยู่จักคน
อ๋อ
เมียนบ่เนาะ
เออมันมีคนอยู่บ้านพัก
ไปบ้านลูกสาว แต่ว่ามานอนคือเดี๋ยวมานอนโรงแรมพูละห้องผู้นี้ก็ลูกสาว
เออ
บ่แม
เอา
คือว่านอนนำกัน
่นอัน คันสินอนบ้านอีตาแต่มันไกลในเมือง
อืม
จ้า
ก็เลยมาให้เอียนเขาไปหา ก็เลยมานอน
เอาว่านอนห้องเดียวกันแต่คือนอนคนละห้อง
เออ
เอามาต่อไปความ
อยากเป็นส่วนโต
เอ อ
โอ้จะสิไปเปลืองเงินเซายังหลายห้องแต่นอนนำกันก็ได้ตัว
จังละเนาะกับเพื่อนมีแบบว่าเอาไปเจอเจอสินะ
อย่ามาเพื่อเถอะ จนเมื่อย
เอาปิดคลิปเถอะเออนี่แล้ว
อ่า
พี่น้องอย่าว่าเพื่อเถอะมาหอดเมื่อวานมันว่าสิพากันมาหาข่อยหอดบ่มาเมื่อยหลาย
มันมากคำเจ
โอ้ยมาฮอดก็สิฮอด
บ่คำจักเม็ด 4 โมงแหม่
เขาฮอดบัดพักจะโมง 5โมงแลงมา
5 โมง
5 โมงก็ซ้ำเดี๋ยวนี้บ่คำจักเม็ด
ฮอดก็นอนโลด
ก็นอนเห็นเมื่อยโลดเด้
เออก็เมื่อยก็ยอมรับว่าเมื่อย
เออ
เมื่อยโลด
เออ เอา
อื
สำหรับคลิปนี้นะครับก็
ม
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ตาตา ชาแนล ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ต้องมีจุดแทรก
<laughs>